สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่องช่างไฟในตำนานตามเคยนะครับ วันนี้ก็มานั่งกินขนมเล่า อดีตตามเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ขนม นางเล็ดนะครับ ขนมนางเล็ด ได้ขนมนางเล็ดมา ขนมนี้เป็นขนมที่ เกือบทุกบ้านนะครับที่ทำ กินทำเป็นนะครับทำกินเป็นนะครับ เพราะว่าเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะครับ ขนมนี้ เพียงแต่เอาข้าวเหนียวมา ปั้นๆแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็ ทอด ให้มันกรอบทั่วแล้วเอาน้ำตาลโรยนะครับน้ำตาลโรยก็ กินได้นะครับทอดกรอบ แสดงว่าขนมนี้นะครับ ก็น่าจะ เกือบทุกคนนะครับ ที่ ทำกินกันนะครับ เพราะเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะครับ ในคลิปที่แล้วก็ผมพูดถึง ไปดูโทรทัศน์นะครับ เพราะว่าในหมู่บ้าน ของผมเนี่ย มีโทรทัศน์อยู่ บ้านหนึ่งนะครับ คือบ้าน ชื่อเสรีนะครับ เพราะว่าเขาเป็น เจ้าของโรงสีนะครับ แล้วเขาก็มีโทรทัศน์ เครื่องหนึ่งโทรทัศน์ขาวดำสมัยก่อน ก็ชาร์จแบตนะครับ ใช้แบตเตอรี่ มา ชาร์จเปิดดู ดูตั้งแต่จำความได้นะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าจะดูก็น่าจะเป็นเรื่อง สี่ยอดกุมารครับ สี่ยอดกุมาร เสาร์อาทิตย์ มันจะมาในวันเสาร์อาทิตย์ครับ วันธรรมดาก็ไม่ได้ดูหรอกจะดูก็ดูวันเสาร์อาทิตย์ ก็มารอดูกันนะครับ บางวันที่มารอดูบางทีเขาให้ช่วยทำอะไรก็ ช่วยเขาทำนะครับ ก็รอพากันรอมาตั้งแต่เช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็พากันมานั่งรอดูแล้ว เต็มบ้านเขาเลยนะครับเต็ม ข้างล่างบ้านเขาเลยนะครับดู พอถึงหนังปุ๊บ เขาก็เปิดให้ดูนะครับ มันจะมาประมาณ2 โมงนะครับ2 โมงเช้านะ เขาก็จะเปิดให้ดูครับ เปิดให้ดูปุ๊บ พอ จบตอน จบประมาณ ก่อนให้ดูเท่าไหร่3 นาทีหรือ5 นาทีเนี่ยครับแล้วก็พอถึงโฆษณานะครับเขาก็ปิด เพื่อเป็นการประหยัดแบตนะครับ เคยดูได้หลายเรื่อง นี่พอ โฆษณาจบปุ๊บก็ดู หนังต่อดูจนจบนะครับ4 ตอน 4 ตอน ดูอย่างเงี้ยจนจบนะครับ พอจบบางทีก็ ถ้าเขาใจดีเขาเปิดให้ดูต่อก็จะเป็นพวกหนังเรื่องอะไรอะ มดเอ็กซุปเปอร์วันอะไรแต่ก่อน แล้วก็พวกเจ็ดสีคอนเสิร์ต อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สมมติว่าผมดูมั่งไม่ดูมั่งนะครับ พอดูจบเสร็จก็พากันไป เข้าทุ่งนา ไป ดูวัวดูควายที่เราปล่อยไว้นะครับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปหายิงนก ตกปลาอะไรก็ว่าไป สมัยก่อนนะครับ ก็ดูกันจน แบบ สมัยเด็กๆไม่มีใครมีโทรทัศน์นะครับ ไฟฟ้าก็ยังไม่มี จะใช้ตะเกียงอยู่ ก็ จะดูก็ต้องมาดูก็เดินมาก็ประมาณ 200-300 เมตรมาถึงบ้านเขานะครับ200 เมตรก็ถึงบ้านเขา พอเดินจบเข้าเราก็ไปนี้ ไปใครไปมันแล้วแต่ใครจะไปนะครับ ถ้าจะไปที่ไหนก็ ว่ากัน พวกผมก็ ไปหาปลา เลี้ยงควายยิงนก ไป จับตั๊กแตนกลางวัน ไปดูควายนะครับ ขนมนี้แต่ก่อนก็4 ชิ้นบาทเหมือนกันนะครับก่อนนะ ชิ้นใหญ่ก็มีนะครับ ชิ้นใหญ่ก็มี ชิ้นใหญ่ๆนี่เดี๋ยวนี้ทำชิ้นเล็กแล้ว แต่ก่อนชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณชิ้นละบาทเดี๋ยวนี้ สี่ ทีนี้ก็ ยังขาย แต่มันเล็กลงนะครับ ก็ถุงละ5 บาทครับถุงละ5 บาท ก็มีขนมที่ ทำกินง่ายนะครับ ขนมที่ได้กิน ทำกินเองก็ได้ ก็ไปเลี้ยงวัวนกควาย ตอนเที่ยงมาบางทีถ้ากลับมา ถ้าเขาเปิดดูโทรทัศน์อยู่ก็ประมาณ7สีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ดู ต่อนะครับ บางทีก็ดู7สีคอนเสิร์ตแล้วก็ ตอนบ่ายๆอะไรมีรายการอะไรมวยเหรอ เดี๋ยว คลิปหน้าพูดเรื่องมวยดีกว่านี้ดู แค่นี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่า ดูตอนเช้า ดูหนังตอนเช้า2 โมงอ่ะ ดูหนัง2 โมงก็ พากันนั่งรอดูนะครับสมัยก่อนเพราะ ทั้งหมู่บ้าน มี80หลังคาเรือน100หลังคาเรือนมีอยู่โทรทัศน์เครื่องเดียวนะครับแล้วก็เป็น แบตเตอรี่ด้วยครับขาวดำ ไม่ใช่สีครับ เป็นแบตเตอรี่ ก็จะมาดูก่อน ก็ เพื่อนทุกคนคง ถ้ารุ่นราวคราวเดียวผมหรือรุ่นพี่ผมรุ่น น้องผมกว่าปี2 ปีเนี่ย ก็น่าจะ ได้ดูนะครับโทรทัศน์ขาวดำ ใช้แบตเตอรี่นะครับสมัยก่อน ก็น่าจะ ได้ดูกัน ตั้งแต่จำความได้เลยครับ สียอดกุมาร แล้วก็มาเรื่อยๆ ดูสียอดกุมาร ทุกเสาร์อาทิตย์จะได้ดูกันนะครับ เพราะว่า ตอนนั้น ยังไม่มีไฟฟ้า ใช้แต่ตะเกียง ใช้แต่ เขาเรียกอะไรก๊าซ ไว้จุดตะเกียงครับ เกียงก็ทำจากขวด เกียงอันละ5 บาท น้ำมันก๊าซ5 บาท10 บาทซื้อมาไว้ใส่ ให้จุดตะเกียงกัน สมัย ตอนเป็นเด็กย้อนไปประมาณ40 กว่าปีนะครับ40 ปี40 กว่าปีเนี่ย ก็ แล้วก็ ลำบากแล้วก็ยากจน นั่นเนี่ยไม่ต้องถามหาหรอกครับว่าจะมีตังค์ หรือเปล่า ถ้าไม่ขยันถ้าไม่ไปรับจ้างเขาก็ คงไม่ได้เงิน แม้แต่สลึงเดียวนะครับ ก็หายาก ก่อนใช้นับสลึงเลยนะครับ100 สตางค์เป็น1 บาทนะสมัยก่อน100 สตางค์เลยนะครับสมัยก่อน ยังได้ใช้25 สตางค์50 ตังค์75 สตางค์ครับ ก็เป็น1 บาทครับสมัยก่อน ก็ลำบากขึ้นขนาดนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่า ดูมวยตอนเที่ยง ว่าจะได้ดูกันหรือเปล่าโอ้มวยตอนบ่ายๆนะครับ ตอนเที่ยงมี7สีคอนเสิร์ตนะครับ ก็คอยรับชมกันนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผม ขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ